บทอธิษฐานเปิดทรัพย์ รวมบุญเพื่อความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ขอตั้งสัจจะอธิษฐานกราบอาราธนาเมตตา บารมีรวม หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ขอหลวงปู่ได้โปรดมีเมตตา อาราธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยตั้งแต่สมเด็จองค์ประถมจนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจก พระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต โดยมีบารมีรวมหลวงปู่ดู่เป็นที่สุด ขอน้อมบารมีหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ได้โปรดเมตตารวมกองบุญของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล เพื่อเบิกทรัพย์มาใช้ ให้มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง ให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวและสามารถคลี่คลายเรื่องต่างๆในขณะนี้ ให้เร็วและง่ายดาย ให้เร็วเท่าที่จะเป็นไปได้ ส่วนเรื่องใด ที่คล่องตัวอยู่แล้วให้คล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ข้าพเจ้ามั่งคั่งร่ำรวยอย่างอัศจรรย์ เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิต ให้ธุรกิจการงาน การค้าขาย การขยายสาขา เป็นอริยทรัพย์มา แปลเป็นทรัพย์ทางโลก ให้ร่ำรวยเงินทอง หลั่งไหลมา จากทุกทิศทุกทาง ด้วยเทอญ เหมือนในพุทธกาล เงินลอยมาตามน้ำ ไหลมาตามลม ผุดขึ้นจากทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าข้าพเจ้าคิดสิ่งใด พูดสิ่งใด ทำสิ่งใด ให้สำเร็จผลอย่างอัศจรรย์ ดังปาฏิหาริย์ บังเกิดโชค โภคทรัพย์ บังเกิดความสุข สุขภาพแข็งแรง มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แก่ชีวิต ครอบครัวของข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบกระทั่ง ข้าพเจ้าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ โดยเฉพาะการนี้ ให้ข้าพเจ้าคล่องตัว ทั้งทางโลกและทางธรรม มีความเจริญ มีความสำเร็จ ร่ำรวย รุ่งเรือง รวดเร็ว ง่ายดาย สบาย มั่นคง ในการประกอบสัมมาอาชีพ การเรียนรู้ การเงิน การเจรจา การตลาด การค้าขาย การขยายสาขา องค์กรธุรกิจเติบโต ไปเร็วดังปาฏิหาริย์ เกิดผลเป็นอัศจรรย์ ทันที ทันใด ด้วยเทอญ พุทธัง อธิฐามิ ธัมมัง อธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ